สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับที่15นะครับเดือนมีนานะฮะพรุ่งนี้ก็วันเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงวันมีโชคมีชัยแล้วแต่ว่าจะเรียกกันนะฮะก็16มีนาครับแต่วันนี้ครับ15มีเรื่องงามยามดี ในเรื่องการทำสวยทำหล่ออีกสักวันนะครับใครที่วันนี้ จะนัดช่างเสริมสวยหรือร้านเสริมสวยนะครับ จัดการ ตัดผมตัดเล็บนะครับเปลี่ยนสีผมนะครับหรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับร่างกายนะฮะดูแลสุขภาพหรือว่าเข้าสปานะฮะแล้วแต่และรวมถึงเรื่องของการซื้อของสำคัญนะฮะ บางคนอาจจะซื้อเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนะครับกระเป๋าเครื่องแต่งกายของสวยงามเครื่องประดับต่างๆก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมีเสน่ห์เป็นพิเศษหรือใช้ ของใหม่ๆนะครับให้กับตัวเองนะครับก็ใช้วันนี้ได้ก็เลิกดีนะครับ รวมถึงการซื้อของที่มีค่ามีราคาสูงๆนะครับบางทีเราก็ไม่อยากซื้อแล้วก็ เรียกว่าต้องไปเคลมนะฮะซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ก็ต้องไปเคลมนะครับมันก็เสียความรู้สึกนะฮะเนี่ยครับก็ใช้วันนี้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่เหมาะกับเรื่องของการทำเรื่องเกี่ยวกับร่างกายภายนอกภายในนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกาย พาคุณพ่อคุณแม่นะครับไปตรวจสุขภาพนะฮะมันก็เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายเช่นเดียวกันนะฮะหรือว่าตั้งใจ จะออกกำลังกายตั้งใจจะลดน้ำหนักนะครับก็ได้นะฮะก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรที่เกิดประโยชน์นะฮะต่อภายนอกภายในของร่างกายตัวเราเองนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็นี่นะฮะ อันนี้มันก็เป็น นิสัยอีกแบบหนึ่งนะฮะของ3ราศีนี้ที่เรามี3ราศีมีดวงรักในรอยแค้น ใครที่เคยดูหนัง รักในรอยแค้นนะครับ นี่ มันคล้ายๆกับดวงชะตาประเภทแบบว่า เจ็บแล้ว ก็ต้องเอาคืนนะฮะหรือว่าถ้าถูกหักหลังถูกทำเจ็บนะครับ ก็ถ้ามีจังหวะมีโอกาสก็เอาคืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไม่ได้อาฆาตนะแต่แค้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีนะฮะไม่ใช่ว่าคนเราต้องแบบใส่ซื่อตลอดหรือว่าทุกอย่างอภัยหมดมันก็มีแบบบางประเภทนะฮะที่ ขอเอาคืนหน่อยนะเล่นเขาหนักนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็อีกอย่างนึงนะผมก็มันอยู่ที่วัยเหมือนกันนะฮะทั้ง3ราศีคือวัยปกตินะครับ แต่บางวัย3ราศีนะแต่ถ้าอายุเยอะแล้วนะฮะบางทีผ่านโลกผ่านอะไรมาเยอะก็เบื่อเซ็งๆกับการที่ไปตามจองล้างจองผลาญอาฆาตแค้นหรือตามจี้ตามจิกก็มีนะครับเพราะนั้นบางทีอาจจะเป็น3ราศีนี่แหละ แต่ถ้าสมัยก่อนนะเอาเรื่องนะตามจิกนะ ตามได้เบี้ยเต็มที่เหมือนกันนะฮะแต่ว่ายุคปัจจุบันก็ผ่อนแล้วนะครับแต่ถ้าดูโดยรวมนะฮะอันนี้เอาว่ากันตามหลักการโดยรวม3ราศีนะครับเรียกว่ารักในรอยแค้นถ้าเมื่อไหร่ที่รักและหักอกนะฮะจะแค้นนะฮะแล้วก็เอาคืนหรือแม้แต่ทำธุรกิจธุรกรรมถ้ามาหลอกลวงมาโกงนะฮะไม่ให้อภัยนะ ต้องเอาตังค์มาคืนนะครับถ้าไปหลอกหรือโกงนะครับจะไม่แบบโอ้สิช่างมันช่างเขาไม่ฮะเอาคืนนะประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าทวงสิทธิ์ ที่พึงควรได้ที่พึงจะได้ของตัวเองนะครับไม่ให้ใครมาเรียกว่าไม่ให้ใครมาละเมิดสิทธิ์ตัวเองนะครับประมาณนี้นะฮะลองเข้าไปตามดูนะฮะ3ราศีมีดวงรักในรอยแค้นนะครับนี่ เลขราศีมงคลบ้างนะครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะครับคือเลข0นี่เริ่มที่0นะฮะ ต่อมาคือเลข3นะฮะ0 3นะครับ7นะฮะแล้วก็2แล้วก็เลขที่เลี่ยงๆหรือไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะคือเลข8นะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีสีขาวนะครับสีน้ำตาลนะฮะสีแดงนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีดำนะฮะแล้วต้องเลือกซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายนะครับฝั่งซ้ายซ้ายไว้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะ เพื่อนๆเคยดูหนังเรื่องรักในรอยแค้นไหม ผมจำได้นะแต่ว่าเห็นว่าเขามาทำไม่รู้กี่รอบนะฮะผมจำได้แค่ สมัยปีโอ้ปีไหนก็ไม่รู้นะฮะที่ พี่แท่งนะฮะศักดิ์สิทธิ์ทั้งทองนะครับแล้วก็ คุณนุสบานะฮะเนี่ยนะครับเป็นพระเอกกับนางเอกนะครับเนี่ยโอ้โหดูผมติดงอมแงมเลยนะตอนนั้นนะฮะ คือสมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเนาะเราก็ดูหน้าจออย่างนี้ฮะก็สนุกนะฮะ นี่แหละครับแล้วก็อารุตนะครับเป็นพ่อนะฮะเนี่ยสนุกนะครับจำได้แล้วนะครับ รักในรอยแค้นปีพศอะไรจำไม่ได้นะฮะสมัยก่อนชอบดูนะฮะอีกเรื่องนึงสมัยก่อนที่ชอบดูคือลอดแลมังกรนะฮะสมัย โอ้รุ่นเก่านะฮะ ใช่คนรุ่นเก่านะครับ พอนึกแล้วมัน นึกนะฮะแล้วก็นึกปีไม่ได้เพราะนั้นก็เลยปีไหนจะไม่ได้นะฮะโอเคนะครับ แล้วก็นะครับในช่วงนี้ฮะมุมดาวนะครับต้องบอกว่า เรื่องของมันจะเข้ากลางนี้เข้ากลางเดือนนะ กลางเดือนนี้ไปนะครับ ดาวหลายดวงที่มันโคจรโยกย้ายมันจัดทับครบถ้วนสมบูรณ์พร้อมแล้วนะครับ ในการที่จะเริ่มเร่งงานนะฮะแต่ละราศีนะฮะก็ระวังกันหน่อยนะครับเร่งงานอะไรได้บ้างนะฮะสุขภาพร่างกายเรื่องแรกครับ คนจะป่วยกันบ่อย ช่วงนี้ให้สังเกตดีๆ เดี๋ยวตัวเราบ้างเดี๋ยวคนในครอบครัวบ้างหรือคนในออฟฟิศที่ทำงานหรือว่าเพื่อนหรือว่าคนข้างบ้านอะไรก็ตามนะฮะคนรู้จักของเรานี่แหละนะครับจะป่วยกันบ่อยนะฮะ แล้วก็เรื่องที่2คืออุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับ บางทีก็จะมีเหตุที่โน่นที่นี่ที่โน่นนะครับเยอะหน่อยนะฮะทั้งรถทั้ง เรื่องของยานพาหนะนะครับต่างๆนานานะครับนี่ฮะแต่จริงๆแล้วนะฮะเรื่องสุขภาพร่างกายนี่ ก็เรียกว่าช่วงนี้ต้องระวังผมพูดเสมอนะโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่น่ากลัวหรือกังวลไหมฮะเกี่ยวกับระบบเลือดถ้าใครจะได้จำได้นะฮะว่าระบบเลือด เส้นเลือดสมองนะฮะเส้นเลือดหัวใจนะครับ นี่วันก่อนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ต้นเดือนดินะฮะ คนเขียนเรื่องดราก้อนบอลนะฮะ แล้วก็เรื่องอาราเล่นะฮะ ท่านนี้ก็เสียนะครับเรื่องของสมองนะครับเลือดเส้นเลือดสมองนะครับเนี่ยฮะก็เรียกว่าช่วงนี้จะเป็นกันได้เยอะนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะเริ่มป่วยไม่สบายกันบ่อยนะครับฉะนั้นดูแลร่างกายดีๆนะฮะหลักๆข้อหนึ่งมาจากความเครียดแล้วก็การพักผ่อนนอนไม่พอนะครับมันจะเป็นนะฮะฉะนั้นคุณคอยเตือนลูกเราคนในครอบครัวใครที่บ้านเรามาฮะนอนดึกมากๆนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะต้องคอยเตือนนะฮะ บางทีแบบโอเคเราอาจจะนอนไวนะฮะแต่พอเราสะดุ้งตื่นมาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอ้าว เรายังได้ยินเสียงนะฮะ คนเรียกว่าในครอบครัวเรานะฮะเป็นลูกเราคนใกล้ตัวเราฮะก็ยังเปิดไฟนะฮะทำอะไรอยู่นะครับฉะนั้นนี่ก็ต้องเตือนเขาให้นอนไวๆนะครับแล้วความเครียดนะครับแล้วก็เสริมขั้นอีกข้อนึงคือมิจฉาชีพนะครับนี่ก็ผมจะเน้นย้ำเสมอ แล้วก็จะเน้นย้ำไปเรื่อยเพราะว่ามันพอจะได้ save ใครบางคนหลายเรื่องนะครับมันก็มีเพื่อนๆที่เขียนมาว่า มี มิจฉาชีพเข้ามาแต่ว่าเพิ่งฟังคลิปจบว่าระวังมิจฉาชีพก็เลยนึกถึงคำพูดแล้วก็ไปโยงกับคนที่เขากำลัง หลอกลวงเขานะฮะเขาก็เลยปิ๊งเลยว่าหรือมันเป็นมิจฉาชีพนะครับเป็นมิจฉาชีพก็เลยไม่ตอบตกลงนะฮะสุดท้ายพอไปเช็คไปเช็คมาอ้าวมิจฉาชีพนี่เองกำลังจะโอนตังให้แล้วนะฮะเนี่ยครับบางที มันก็ต้องใช้ให้เกิดผลผมก็จะพยายามพูดถี่ๆนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะหรือว่าคนคดโกงเยอะนะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกายแล้วก็อีกเรื่องคือแฟนนะฮะช่วงนี้จะทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็มีปัญหาชีวิตคู่กันบ่อยหน่อยนะครับดาวศุกร์โคจรอยู่คู่กับดาวเสาร์มันจะเป็นปัญหาชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวนะครับช่วงนี้อะไรที่ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันคุณเลี่ยงแล้วก็ถ้ามันจะมีเหตุปัจจัยนะครับก็ระวังบุคคลที่3เข้ามานะฮะ ใครที่เป็นแบบใจอ่อนนะฮะหรือว่าขี้เหงานะครับอันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่า มันก็มีแนวโน้มนะครับที่ไปคุยแล้วแหมไปถูกจริตนะฮะแล้วก็ไปปิ้งปังได้นะก็ต้อง save ตัวเองนะฮะอย่า ทำเรื่องไม่ควรนะฮะผมพูดเสมอนะฮะถ้าเรื่องแบบคนบุคคลที่3หรือว่าถ้าบางทีใจอ่อนนะฮะเปรียบเสมือนกับเราเอามือไปจุ่มน้ำนะฮะแล้วก็เอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟฮะอันเนี้ยมันจะปึ๊ดเลยนะครับไวมากนะครับอันตรายนะอย่าไปแตะเรื่องนี้นะครับโอเคนะฮะประมาณนี้ครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับช่วงนี้มุมดาวนะฮะอะไรที่ดีๆบ้างนะฮะช่วงนี้เรียกว่าถ้าคุณจะ speed งานนะฮะได้นะครับมันพอจะเร่งงานได้หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญพอได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะเป็นต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญพยายามหากูรูหาผู้รู้ หาคนที่เขาพอจะพึ่งพาอาศัยหรือว่าขอให้คำปรึกษานะครับในเรื่องที่เรากำลังจะทำหรือในเรื่องสำคัญที่เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงนะครับมุมดาวเกี่ยวกับที่ปรึกษาหรือคนที่พอจะพึ่งพาอาศัยได้ ในการให้คำแนะนำยังมีนะฮะแสดงว่าคุณจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเช่นงานนะครับหรือเงินนะฮะหรือการเดินทางหรือจะเปลี่ยนชีวิตอะไรก็ตามนะฮะลองปรึกษาหารือกับคนที่คุณ รักเคารพศรัทธาหรือไว้ใจหรือว่าเขาพอจะเชี่ยวชาญ ในสิ่งที่เรากำลังจะ ตัดสินใจนะครับ แล้วคุณจะได้ข้อมูลคุณเอาข้อมูลมาเฉยๆนะฮะอย่าไปเชื่อทุกทั้ง 100% นะครับ เอาข้อมูลมาแล้วก็มาวิเคราะห์ด้วยตัวเองแล้วค่อยตัดสินใจนะฮะมันจะช่วยได้เยอะเลยเพราะมุมดาวตัวช่วยคนช่วยเหลือมือที่มองไม่เห็นหรือคนที่ให้ไอเดียนะฮะมันยังมีช่วยเหลือในทุกๆราศีอยู่นะครับแปลว่าเราอย่าเพิ่งคิดอะไรคนเดียว หาที่ปรึกษาหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะฮะโอเคครับ จบแล้วนะฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกๆวันนะครับ ดูดวงกันเนาะ ชาวราศีเมษครับพฤษภและราศีเมถุนนะครับเริ่มที่เมษครับวันนี้เป็นวันที่มีข่าวดีเรื่องเงินนะฮะถ้าใครที่มีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงิน และผลประโยชน์นะครับ สามารถทำในช่วงวัน2วันนี้ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการกระตุ้นการตลาดการขอกู้ขอยืมการซื้อของที่อยากได้หรือแม้แต่ จะซื้อของให้กับใครที่เราต้องการซื้อให้นะฮะหรือว่าซื้อของที่มีค่ามีราคานะครับก็จะได้ของดีราคาที่เราพึงพอใจ แล้วมันก็ไปเด่นเรื่องของการได้รายรับนะฮะฉะนั้นถ้าใครที่ ลุ้นเรื่องของเงินหรือผลประโยชน์อะไรบางอย่างอยู่นะครับก็วันนี้สำเร็จนะครับหรืออย่างน้อยมันก็มีความคืบหน้ามีข่าวดีๆนะครับ เหมือนกับถ้าเรา ได้รับนะครับโปรเจกต์หรืองานอะไรบางอย่างมานะฮะ มันก็ไม่ใช่แบบเราต้องได้เงินวันนั้นถูกไหมฮะมันอาจจะเป็นการที่เราได้รับโปรเจกต์หรือได้ข่าวดีๆที่เราเอามาทำเสร็จปุ๊บ ส่งได้ตังค์นะฮะแปลว่ามันจะมีสัญญาณดีๆบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเงินทองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็พอจะรุ้นเรื่องเงินได้หรืออย่างน้อยถ้ามีปัญหา เกี่ยวข้องกับการงานหรือการเงิน มันจะมีช่องทางการหาเงินพิเศษได้นะครับมาดูเรื่องของการงานต่อนิดนึง ช่วงนี้นะครับเป็น วันที่ งานมันจะเร่งได้นะฮะพอจะเร่งงานได้นะครับไม่ใช่เร่งงานฮะเร่งงานได้นะครับ งานจะร้อนๆด่วนๆนะครับปุบปับฉับพลันเยอะ ดาวการงานคือดาวพระเสาร์นะฮะดาวเสาร์ตอนนี้เรานึกถึงนะฮะมีดวงอาทิตย์มา แปะอยู่ข้างหลังนะฮะแล้วมันก็ร้อนนะครับมันก็ต้องเร่งแล้วก็รีบถูกไหมฮะเนี่ยครับมันก็ไปกลายเป็นว่า ช่วงนี้เลยนะครับ งานมันจะเยอะๆหน่อยยุ่งๆหน่อยแล้วก็มีงานหลากหลายอย่างเรียกงานหลายหน้านะฮะ ต้องทำงานสิ่งหนึ่งแล้วก็อีกงานหนึ่งก็โผล่เข้ามานะครับก็ทำงานหลากหลายหน้าซึ่งทำได้ดีนะครับหรือแม้แต่ทำงานหน้าเดียวแต่ว่างานยุ่งงานเยอะงานหนักแต่ก็ทำได้ดีสำเร็จนะครับแสดงว่าเงินกับงานเนี่ย ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเพียงแต่เพราะมันต้องมีอะไรแล้วถูกไหม มันมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะครับ หรือรายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่าย แล้วก็จำนวนก็ค่อนข้างจะสูงนะฮะในระดับที่ เรายังพอหมุนได้แต่ว่ามันจะหมุนไปตึงๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีดาวศุกร์โคจรอยู่คู่กับดาวเสาร์ ดาวศุกร์คือเงินของเรา ดาวเสาร์นี่มันไม่ค่อยถูกกับดวงเงินของเรามันก็จะหาวิธีตอด เอาเงินนะครับทอนเงินส่วนหนึ่งแล้วก็ หาวิธีนะครับมีรายจ่ายจุกจิกให้เราต้องใช้ต้องจ่ายนะครับมากกว่าปกติ มันก็กลายเป็นว่าโอเคนะเงินเข้าก็ถือว่ามันน่าพอใจ แต่ว่ารายรับกับรายจ่ายบางทีรายจ่ายมันก็ไหลเข้ามาต่อเนื่องมันก็ทำให้เราแบบตึงๆหน่อยนะครับ สรุปก็คือแปลว่าช่วงนี้เงินก็ถือว่าพอจะน่าพอใจนะฮะถือว่ามองว่ามันยังหมุนได้แต่ว่ารายจ่ายที่จำเป็นนะครับไม่ใช่ว่าฟุ่มเฟือยเลย ก็คือจำเป็นต้องซื้อนู่นซื้อนี่ให้กับแฟนเราหรือว่าซื้อให้คนในครอบครัวนะครับมีนัดหมายพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่าอยากซื้ออะไรให้กับตัวเองมานานแล้วอะไรเงี้ยก็ได้ซื้อนะฮะเห็นไหมมันก็ได้แต่ว่าพอใช้ได้จ่ายแล้วมันก็จะตึงๆหน่อยมันจะกังวลนะครับก็โอเคนะพอไหวอยู่นะฮะ ต่อมาเรื่องของ ดวงความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดช่วงนี้ ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะช่วงนี้ดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักความใคร่นะครับมันค่อนข้างจะอีลุงตุงนางนะเพราะว่าถ้าเราอยู่ในกรอบอยู่ในลู่ อยู่ใน เรียกว่าสิ่งที่ควรทำนะฮะมันก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราตามอารมณ์ตามใจนะครับ อะไรก็ไม่สนใจแล้วมันก็จะมีปัญหาได้นะครับฉะนั้น เราก็เรียกว่ามุ่งมั่นนะครับในสิ่งที่ถูกต้องแค่นี้นะครับก็จบแล้ว ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับ แล้วความรักช่วงนี้แฟนจะ มีปัญหาเล็กน้อยนะฮะอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวมีปัญหาเรื่องเงินหรือว่ามีอะไรก็ตามที่เขากังวลนะเราก็ทำให้เราก็จะกังวลตามนะครับฉะนั้นบางอย่างเราช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้กับแฟนเราได้บางเรื่องก็ดีนะครับหรือคนที่เรารักคนที่เราเคารพคนที่เราศรัทธาช่วงนี้ เขาจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวหรือสุขภาพร่างกายบางอย่างเราช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไปนะโอเคนะครับ ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้จุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สป่วยเพราะอาหารนะครับระวังดีๆนะเรื่องอาหาร แล้วก็ได้นีเวสวครับความดันปวดหัวไมเกรน มันจะอยู่แถวศีรษะนะครับระบบเลือดไหลเวียนเลือดมีปัญหาแล้วก็ระวังพวกความดันไมเกรนนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศี พฤษภนะครับ จังหวะดาวราศีพฤษภเนี่ยมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะฮะเอาการงานก่อนดีกว่านะฮะงานมันเป็นแหล่งก่อกำเนิดเงินนะครับฉะนั้นช่วงนี้มุมดาวการงานมีดวง ได้รับความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น วันนี้ดาวพระจันทร์โคจรทับนะครับมันดีนะฮะเขาว่าทับนี่ไม่ใช่สบายอย่างเดียวนะฮะคือมันมีคนอำนวยความสะดวกให้และอย่างน้อยถ้ามีอะไรที่เราต้องทำ ผลสำเร็จมันมี ทำแล้ว มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น การคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะฮะซื้อมาขายไปซื้อขายได้เป็นสำเร็จ การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญ มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นแปลว่าช่วงนี้ มุมดาวเรื่องของการงานนะครับหรือภารกิจเนี่ยถือว่าน่าพอใจ ดาวพระจันทร์โคจรทับนะครับพระจันทร์เนี่ยมันมาจากเรียกว่าเรือนภพสหชะนะครับโคจรทับอยู่คู่กับดาวมฤตยูช่วงนี้มันก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนช่วยเหลือหรือขอความช่วยเหลือแล้วซึ่งเราก็สามารถช่วยเหลือก็ได้หรือเราขอความช่วยเหลือจากใครก็สำเร็จ ช่วงนี้จะพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นหรือว่าได้เดินทาง ยังรวมถึงเรื่องของ การที่จะต้องเข้าร่วมประชุมนะหรือว่าต้อง นัดหมายเจอใครอะไรนะฮะมันเป็นการเข้าสังคมนะครับช่วงนี้หรือว่า ใช้โซเชียลเป็นประโยชน์ก็คือ ใช้คุยงานอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับแสดงว่าช่วงนี้ งานมันจะอยู่นอกสถานที่หรือว่าพบปะผู้คนเยอะๆ หรือจำเป็นต้องคุยนะครับโอ้เยอะแยะหมดนะครับ มันเป็นช่วงที่จะยุ่งๆหน่อยแต่ภารกิจถือว่าเด่นแปลว่างานผมไม่ค่อยห่วงนะก็ยุ่งๆตามภาษาแหละ ผมดูว่ามันสำเร็จแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ ถือว่าผลงานน่าพอใจก็พอละนะฮะ รายละเอียดคุณก็ไป จัดการเอาเองนะฮะในเรื่องต่างๆที่ต้องทำในวันนี้นะครับต่อมาเรื่องของเงินทองฮะดาวการเงินหมุนได้นะครับหมุนได้การแก้ปัญหาต่างๆสำเร็จ การจัดการเรื่องสำคัญมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเจรจาติดต่อต่อรองนะฮะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับในเรื่องเงินทองในรูปแบบต่างๆถือว่าน่าพอใจ ดวงการงาน หรือการเงินนะครับก็ถือว่าสัมพันธ์กันดีนะฮะ มันมีอย่างนะฮะต้องระวังถูกหลอกลวงนะฮะหรือว่ารายจ่ายปุบปับฉับพลันที่เกิดขึ้นนะครับ หรืออย่างระวังซื้อของในของที่มีตำหนิ ดาวการเงินของเราคือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยคือเงินนะฮะ มันไม่ค่อยถูกชะตาหรือว่าเลี่ยงการเจอกับดาวราหูเมื่อไหร่เงินจะออกต่อเนื่องหรือมีเหตุให้ใช้เงินแบบที่บางทีก็ไม่ค่อยคุ้มค่าต่อการใช้หรือต่อการจ่ายต่อการซื้อนะฮะ และช่วงนี้ดาวราหูก็เจอกับดาวการเงินเราพอดี มันก็เลยกลายเป็นช่วงนี้มันจะกังวลเรื่องของการหมุนเงินหน่อยนะครับก็ safe safe นิดนึงแล้วกันนะฮะดูเรื่องความรักนะฮะดาวความรักในระยะเนี้ย มันเป็นช่วงที่ มีโอกาสนะครับคนโสดได้เจอคนที่อายุมากกว่าเข้ามาหรือว่ามีคนที่เข้ามาอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อยๆสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ แต่คนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดาวความรักระยะนี้ มันมีภารกิจยุ่งๆนะฮะมันกลายเป็นว่าช่วงนี้เจอบ้างไม่เจอบ้าง คุยบ้างไม่คุยบ้างหรือว่าเหมือนมีระยะห่างนะฮะในช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อยไม่เป็นไรให้มันเป็นแค่จังหวะในเวลาหนึ่งที่ มันอาจจะยุ่งๆในภารกิจของกันและกัน ช่วงนี้ก็ใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์ในการคุยเชื่อมสัมพันธ์กันตามปกตินะฮะตัวกายใจ ให้ถ้ากายไม่อยู่ใจอยู่ก็อยู่ข้างๆกันก็ใช้โซเชียลดึง นะครับความรู้สึกดีๆนะฮะหล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆ ตัวไม่เจอไม่เป็นไรนะครับสุขภาพร้อนในปวดหัวเจ็บคอท่านในวัยสวกดไหลย้อนครับแล้วก็ระวังคันตามเนื้อตัวครับต่อมาท่านที่อยู่ในราศีเมถุน กิจกรรมต่างๆของราศีเมถุนวันนี้เป็นวันที่เด่นนะฮะใครที่มีเรื่องเดือดร้อนนะฮะแก้ปัญหาไม่ได้หรือว่ามีอะไรอึดอัดใจมันจะมีคนช่วยเหลือ ดาวพฤหัสคือดาวการงานโคจรตำแหน่งลาภโชคลาภ มีโชคลาภจากงานมีโชคลาภจากดาวพฤหัสคือผู้ใหญ่ช่วยเหลือเมตตาผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชารุ่นพี่ลูกพี่ใครที่พอจะพึ่งพาอาศัยหรือว่าคนที่เรา คุยแล้วเป็นมิตรกับเรานะฮะ ท่านจะช่วยเหลือบางเรื่องให้กับเราได้ ต้องบอกว่าบางเรื่องนะฮะมันใช่แบบโอ้โหทุกเรื่องเลยเรื่องส่วนตัวเรื่องเงินเรื่องอะไรคือแบบไม่ใช่คนเดียวในการช่วยเราได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยถ้ามีปัญหาก็ยังพอมีคนช่วยในท้ายที่สุดเสมอนะครับ มันก็เด่นตรงที่ เราอาจจะเหนื่อยหน่อยขวนขวายเต็มที่หน่อยพอหลังพิงฝาคนมาช่วยก็เข้ามาทันเวลาพอดีนะฮะ เหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับต้องเข้าตาจนก่อนนะ แล้วซูเปอร์ฮีโร่ค่อยโผล่มาก็แปลว่าถ้าเข้าตาจนแล้วบางทีไม่ใช่คนเนี่ยตัวเราเองแหละเป็นฮีโร่นะครับในการใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหา เพราะเจอเรื่องร้อนใจที่สุดแล้ว ไอเดียสมองปัญญาของราศีเมถุนเอาตัวรอดได้ทุกครั้งก็ให้สบายใจได้ถ้าคุณกำลังแบบเข้าตาจนเดี๋ยวหลุดจากตาจนนะฮะหรือว่าหลุดจากจุดที่คุณวิกฤตได้แน่นอนนะครับก็ให้สบายใจจุดนี้ได้แต่ว่ามันต้องเครียดๆก่อนแหละ เงินหมุนได้นะครับมีโอกาสได้รายรับพิเศษ แล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของเงินฟลุกๆนะฮะมีโอกาสได้เงินฟลุกๆหรือว่า มีการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับหรือมีคนมอบของบางอย่างให้กับเรานะฮะของบางสิ่งที่ได้มาเราก็ชื่นใจนะครับแต่ช่วงนี้ระวังเรื่องของป่วยไข้ไม่สบายนะฮะระยะนี้มันมีดวง ป่วยไม่สบายเจ็บคอร้อนใน แล้วก็ภูมิแพ้ แล้วก็เรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับก็ save ร่างกายหน่อย ระยะนี้ข้อดีอย่างนะฮะคือถ้ามีเรื่องเดือดร้อน ไม่สบายใจทุกข์กังวลสิ่งใดก็ตามจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอนะฮะ ความรักทั้งโสดและไม่โสดความรักดีนะครับ ช่วงนี้พึ่งพาอาศัย ใครที่เรา แบบ รู้สึกดีด้วยนะฮะก็ให้คุยแล้วก็มีโอกาสจะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะครับไม่ใช่ว่า คนที่เราคุยนะฮะต้องเป็นแฟนอย่างเดียวนะครับบางทีเราเป็นโสดนะฮะเราไม่มีแฟนแต่ว่ามีคนคุยช่วงนี้เป็นพิเศษด้วยนะฮะคนเหล่านี้หรือท่านเหล่านี้พอจะช่วยเหลือบางเรื่องเราได้นะ ถ้าคุณมีความกังวลเรื่องนั้นก็ตามลองปรึกษาหารือนะฮะเขาจะมีไอเดียบางอย่างหรือช่วยบางอย่างให้เราได้ก็โอเคนะครับจังหวะดาวนะครับในช่วงนี้มุมดาวมีอย่างคือ สมมติว่าคุณกำลังเดือดร้อนนะครับ แฟนช่วยเหลือได้ แฟนเรานะครับนี่แหละช่วยนะฮะเป็นเรื่องไอเดียปัญญา หรือหาคำแนะนำนะฮะหรือว่าบางทีมี connection ในการช่วยหรือบางทีตัวเขาเองช่วยเหลือเราได้นะครับแสดงว่าดวงเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นการพึ่งพาอาศัยกันดี แต่มันมีแบบพ่องแง่แมงงอนนะครับต้องระวังหน่อยนะฮะ ชาวราศีเมถุนจริงๆนะเป็นราศีหนึ่งที่ ถือว่า อารมณ์แบบขี้งอนนะฮะ ก็ว่าขี้งอนนี่คงไม่ใช่แบบทุกคนนะแต่ว่าเป็นหนึ่งในเรียกว่าหนึ่งในราศีที่ เวลาไม่พอใจก็จะแบบเงียบๆหรือว่าออกอาการเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรนะฮะเราให้ฟังว่าช่วงนี้ มีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับแฟนก็อย่าไปงอนมากงอนนานเพราะว่าช่วงนี้แฟนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องอะไรที่เขาอาจจะบอกเราไม่ได้ เราก็จะได้ไม่ต้องเป็นแบบหนึ่งในความเครียดของเขานะฮะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเรื่องความรักพยายาม เกื้อกูลและให้อภัย แล้วก็ใจเย็นๆนะฮะแล้วมันจะมีเรื่องดีเข้ามาแน่นอนนะครับโอเคนะประการต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า ระวังความดันร้อนในนะฮะแล้วก็เรื่องของภูมิแพ้นะฮะระบบทางเดินหายใจมีปัญหานะครับแล้วก็ท่านอยู่ในวัยสวระวังโรคประจำตัวแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องครับดูบทสรุปครับชาวราศีเมษ เสน่ห์เมษเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีสว่างสดใสโงเ่เฮงเด่นใบหน้าเกลี้ยงเนียนและหน้าสะอาดยิ้มแย้มแจ่มใส รวมถึงช่วงนี้นะฮะทำอะไรก็ตามต้องพยายามหาจังหวะหาโอกาสหาเวลานะครับในการเคลียร์งานให้ดี งานมันเด่น เงินก็เด่น ระยะนี้จะคุยเรื่องผลประโยชน์หรือว่าจะหาผลประโยชน์หรือว่าจะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะฮะหรือบางทีอาจจะไปกู้ยืมก็ได้นะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นรับหรือซื้อนะครับ ซื้อของสำคัญอะไรอย่างเงี้ยในช่วงวัน2วันนี้ก็ยังถือว่าได้ซื้อได้แล้วก็ได้ของที่ดีราคาที่เราพึงพอใจ ก็ถือว่าจังหวะของเรื่องของเงินและผลประโยชน์ ทำได้ตามที่เราต้องการนะครับ วันนี้วันดีนะฮะ แล้วก็ถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อนจะมีคนช่วยเหลือ แล้วก็หาก็เรียกเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะฮะยังเยอะหน่อยนะครับแล้วก็สิ่งต้องระวังก็คือเรื่องของมี2อย่างนะฮะต้องระวังพิเศษคือระวังความรักนะครับมันมีความอึดอัดใจเล็กน้อยเพราะฉะนั้นอย่าโกรธเคืองแล้วก็อย่างงอนนะครับแล้วก็ใจเย็นๆเดี๋ยวจะมีวิธีแก้ของมันเองนะฮะต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องของเงินทองซื้อของระวังเรื่องของที่มีตำหนิก็พยายามจัดสรรแล้วก็ดูดีๆนะฮะเรียกว่าต้องละเอียดรอบคอบนะครับเป็นหลักเลยแหละช่วงนี้แหละ ต่อมาชาวราศีพฤษภครับ เสน่ห์พฤษภเสื้อผ้านะฮะวันนี้ก็ เน้นสีสว่างสดใสเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้สีมงคลได้ยิ่งดีใบหน้าเกลี้ยงเนียนล้างสะอาดแต่งหน้าแนวสดใสเหมือนกันนะครับกิจกรรมต่างๆวันนี้เป็นวันที่เด่น ในเรื่องของการทำงานแก้ปัญหาเรื่องการงานจัดการเรื่องสำคัญสำคัญได้มีภารกิจหน้าที่การงานเพิ่มมากกว่าเดิม มีการติดต่อเจรจาต่อรองสำเร็จเพียงแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคและปัญหาก่อนเสมอนะครับ พฤษภไม่ได้อะไรมาโดยง่ายๆมันจะได้มาโดยยาก ซึ่งดวงชะตามันก็เป็นแบบนี้อีกแล้วแต่ว่าข้อดีคือมันจะได้ แสดงคุณทำอะไรก็ตามนะครับแล้วมันโอ้มีอุปสรรคเยอะเลย อย่าถอยนะ ชะลอพักผ่อนแล้วก็หาจังหวะแล้วก็เดินลุยเข้าต่อนะฮะ เรียกว่าตื้อไปนะฮะแล้วหาวิธีปรับแก้ปรับเปลี่ยนวิธีการแล้วสุดท้ายมันจะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะครับมันแปลว่า ต้องอดทนสูงกว่าปกติแล้วจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการมานะครับ มันมีบางทีที่แบบอดทนแค่ไหนก็ไม่ได้ก็มีนะแต่อันเนี้ยอดทนให้ได้ที่สุดแล้วมันจะมีสิ่งดีๆที่เรารอคอยได้นะครับต่อมาชาวราศีเมถุน เสน่ห์เมถุนเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเด่นใบหน้าแต่งแนวเข้มๆนะฮะหรือว่าแนวจัดเต็มในสไตล์ของเราได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งช่วงนี้นะครับร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมหน้าที่การงาน มีดาวนะครับเกี่ยวข้องกับการเงินได้ซื้อของพิเศษหรือว่ามีเงินปุบปับฉับพลันที่เข้ามาแล้วออกไป เข้ามาก็คือมีเงินฟุกๆหรือว่ารายรับที่เราคาดไม่ถึงนะฮะแล้วก็บางทีคนช่วยเหลือออกไปก็คือเงินเข้าปุ๊บแล้วก็มีไอเดียที่จะซื้อนู่นซื้อนี่เต็มที่แล้วก็ออกไปเต็มที่ทันทีเพราะวันนี้อาจจะมีการนัดหมายหรือไปห้างหรือการซื้อของสำคัญ เป็นการหมุนเงินนะครับหรือว่านัดพักพวกเพื่อนฝูง แปลว่าวันนี้จะใช้เงินเยอะนะครับก็ save หน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็สำคัญสุดท้ายนะครับระยะนี้ ดาวประจำตัวระวังเรื่องการถูกหลอกลวงนะฮะหรือป่วยไข้ไม่สบายเพราะว่าช่วงนี้คุณต้องดูแลร่างกายมากๆแล้วก็เชื่อคนยากๆหน่อย แล้วก็หาวิธีนะครับที่จะ เรียกว่าป้องกันนะฮะระบบการเงินเราดีๆใครที่จะให้มากู้หรือมายืมต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเมถุนช่วงนี้สังเกตไหม รายจ่ายจุกจิกนะครับมาทุกทางเลย เนี่ยครับเดี๋ยวสักพักเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าตอนนี้ประคองก่อนอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกไว้ก่อนเงินถึงจะเหลือนะครับโอเคนะจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะที่ได้ฟัง ช่วงกลางคืนก็หลับฝันดีเหมือนเดิมนะครับ ท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นนะฮะก็ขอให้ชื่นใจตื่นมาสดชื่นแจ่มใสนะครับมีความสุขนะครับแต่อย่าลืมนะฮะเวลานอนก็ก่อนนอนขอให้ นอนหลับอย่างมีความสุขเสมอนะครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อครับสวัสดีครับ